มิงมิงมาแล้วจ้า ดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในร้านซักอบรีด แต่ว่า
เออ
ทำไมที่นี่มันเป็นแปลกๆอะพี่หมิง
ใช่
ดูซักอบรีดที่นี่มันดูแบบ ร้านแบบ โหอะไรก็ไม่รู้อะ
ขยักขยี้มาก
ขยะเต็มไปหมดเลยอะ
เอ้ย
เฮ้ยแล้วเนี่ย มันเหมือนคนเลยอะพี่หมิง
เอ้ย
เฮ้ย หรือว่าที่นี่เขาจะซักอบรีดคน
ใช่
เฮ้ยแย่แล้วสิพี่หมิง
ต้องรีบแล้ว
งานนี้เราต้องรีบหนีออกจากร้านซักอบรีดนี้แล้วเร็วๆเลย แย่แล้วครับทุกคนตอนนี้ เราต้องหนีทางนี้นะข้างหน้าไปไม่ได้ครับเพราะว่าเขาล็อกไว้แล้ว
ไปได้แล้ว
เฮ้ยแล้วกล่องนี้มันคืออะไรดูสิอุ้ย มีคนโดนซักเต็มไปหมดเลยอะ น่ากลัวจริงๆเลย
ห้ามโดนน้ำ
ห้ามโดนน้ำ
มันจะกัดเรา ตรงนี้ที่ว่าเรา
เขาบอกให้เปิดตรงนี้พี่หมิง ท่อลมทำไมท่อลมเขาใหญ่อย่างเลย เอ้ย
อุ้ย
อันนี้มันคือน้ำสีเขียว
นี่มันกระดูกคนหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ถุงเท้าถุงเท้า
โอ้ถุงเท้า
เหม็นน่ะ
มีสีขาวสีเขียวสีฟ้าสีแดงโอ้ เยอะอยู่นะนี่ แสดงว่า เขาต้องซักคนไปหลายคนแล้วแน่เลยพี่หมิง
ใช่จนเหลือแต่ถุงเท้า
ใช่แล้วเนี่ยเครื่องซักผ้าเก่า
มันถูกล้าง
ว่าตัวนี้ต้องเป็นของผู้หญิงแน่เลย ระวังนะจะตุยเย่นะ เราก็มาเจอห้องนี้ห้องนึงแล้วครับทุกคน ตอนนี้ดูสิ โดน ซักอยู่เลยอ่ะ
อะโอ
อุ้ย
อุ้ยกองเสื้อผ้า
โอ้ย กองเสื้อผ้านี่
ล้านอัน
เราต้องหาปุ่มสีแดงให้ได้นะเพื่อที่จะเราจะขึ้นไปข้างบน
ใช่แต่มันมีเป็นล้านอันเลย
โอ้
หืมจ้วมน่ะ
ท่วมเลยครับทุกคน ตอนนี้เราต้องหาแล้วนะ ลูกศรชี้ไปทางนี้แสดงว่าเราต้องไปตามลูกศรสีแดงครับทุกคน นี่ไงกล่องสีแดงเจอแล้วครับทุกคน นี่ไงได้แล้วเรามา ตอนนี้เราขึ้นอยู่ข้างบนแล้วนะครับ แต่ว่าทำไม
โอ้โห ยักษ์มากเลย
โอ้โห นี่มันแฟบนี่ กล่องเบลอเทอร์เลย ตอนนี้เรากำลังกระโดดเม็ดฟองแฟบ ขึ้นไปด้านบนนะครับทุกคน อุ้ยนิดเดียว นิดเดียว
คุณสิ
โอ้เขียนว่าอะไร
สุด
เสื้อเหล่านี้เด้งมาก โอ้แสดงว่าถ้ากระโดดลงไปโดนนี่คือมันจะเด้งเลยนะ ดึงดังดึงดังเลยแหละ ลองดูสิ
เอาเลย
โอ้ยเด้งจริง
เด้งมาก เด้งคืออันตรายนะ
สีแดง โอ้เด้งจริง
เด้งหนึ่ง
โอ้โห
ถึงใส่ฟ้าก็ได้
สีเขียว เป็นแดง สีเหลือง
ไม่สีขาว
สีเขียว มันก็เด้งเพื่อนก็ข้าม ข้าม
โอ้โห
นี่ดูขนาดของสีเราดูสีเลเยอร์เยอะของเราดูการกระโดดผ่านนะ
ลงเลยนะ
ตอนนี้เราต้อง
อุ้ย
ตรงนี้คือกระดุมพี่หมิง มีหลายสีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะใช่
แล้วก็มีที่เย็บด้วย
ได้ เนี่ยเสื้อผ้าแน่นอน
เสื้อเสื้อ เข็ม
ตอนนี้เราต้องไต่ ตอนนี้เรากำลังไต่ได้เลยนะครับทุกคน ตามมาด้วยเข็ม
เข็ม
ต้องข้ามให้หมด โอ้
โอ้โหเหรียญตัง
เงินน่ะทีนี้เงิน อยากได้ต้องทำงาน
อะไร
เยอะๆ ไปเลย
ดู
กระดุมทำไมมีหลายสีจังเลยนะพี่หมิง
ได้
มีแต่เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้น
บางทีก็เป็นเล็กๆเออต้องหยิบเสื้อผ้า
ตอนนี้เราขึ้นไปตรงไหนอ่ะ
อันนี้คืออันตรายนะมันตี
อ๋อ ยังไม่โดนตีเลย นี่คืออะไรอ่ะ
ตัวเราลอย สไลเดอร์
เขาบอกว่าลงศีรษะ ที่จัมเปอร์
กำลังไหลลงไป เอาโอ้โอ้ก็แล้วจะผ้ายังออก คุณยาย
เอ้ยคุณยาย
คุณยายเหรอ
อุ้ยพี่หมิง เฮ้ยอีกนิดนึงนิดนึงอีกนิดเดียวนี่อุ้ยผ่านจริงๆด้วย
เมื่อ
ไม่เหยียบเหรอไม่เหยียบสีเขียวเหรอ ตอนนี้เราต้องเหยียบสีเขียวก่อน พี่หมิงไม่เหยียบเลย ด่านนี้ก็ยากอยู่นะครับเพราะว่าเสื้อตัวพี่หมิงตัวเล็กนิดเดียวเองเลยพี่หมิงจะผ่านไม่ได้
ว่าแล้วว่าตรงนี้จะขึ้น
น้ำก็กลายเป็นสีม่วงเลยดูสิทุกคน
มันเล็กอ่ะ
มันเล็กอะต้องใช้ความพยายาม
เอาจ้ะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ร้านสะดวกซักจอม มันคือเครื่องจักรที่จะใช้บดขยี้พี่หมิงต้องระวังนะ
โอ้โห คน
ใช่ โดนซักกันสิ ก็โดนร้านสะดวกซักตัวนี้ซัก
เฮ้ย
จนแม็กแตกหมดแล้วอุ้ยดูสิ
เฮ้ย
อุ้ยนี่ไงคนบังคับอ่ะพี่หมิง กดปุ่มเลย เข้าไปจัดการเลยเข้าได้ไหม
ไม่ได้
อุ้ยทำไมเขาทำแบบนี้อ่ะ
นี่ไง ไม่ ครั้งต่อไปแกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่ เกมเรา ต้องให้ผ่าน
โอ้น้ำสีเขียว
อุ้ยข้างนอกน้ำสีเขียวแสดงว่าสกปรกมาก
นี่ รายการข่าวตอนนี้
ฮะ รายการข่าวตอนนี้คือ ทำไมอ่ะ งงเลยดิ โอ้ย
ไหลแท่งแท่งปักปัก
ตอนนี้เราก็ต้องวิ่งไปตาม ท่อระบายน้
มันเริ่มมันเริ่มเล็กแล้วอะ ป๊าป๊ามันเริ่มเล็กแล้วอะ ป๊าป๊าแต่ตอนนี้ดูสนิมก่อนเถอะ
อุ้ยสนิมเหล็กเต็มไปหมดเลยอะ ระวังเลยนะพี่หมิงเสร็จแล้วไปล้างมือด้วยนะล้างเท้าด้วยนะ
อะไรไม่มีถึงบ้านหรอก อุ้ยแอบเสื้อผ้า
ไปก็มีนะตังค์ ว้าว
ไม่ต้องละ
บอกว่าแผ่นสีอะไรอะเมื่อกี้สีเหลืองเหรอ ต้องระวังใช่ไหม มันทำให้วิ่งเร็ว
ต้องดูก่อน
อุ้ย
ไม่ดู ไม่รู้จักดูไม่รู้จักดู ฉันไม่รู้จักดู
เฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวเสียวแวบ หูจะแตก
เกลือไหมล่ะเกลือไหมล่ะ เกลือ เกลือ
เฮ้ย ที่สุดแล้วก็ผ่านแล้วครับทุกคน
ใจลงมาเต้นตุ๊บตุ๊บแล้วอือ กระโดด
ไม่ได้นะ
อึ๊บ
ตอนนี้เราก็อยู่นอกอาคารแล้วนะครับทุกคนไม่รู้พี่หมิงจะข้ามได้หรือเปล่า
อึ๊บ
อืมข้ามไม่ได้ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ที่ลูกขึ้นไม่ได้ ตรงนี้ไง หลับเลยน่าจะหลับ แล้วลูกก็ผ่านแล้ว
โอ้ยตอนนี้ทำไมมันผ่านที่สูงจังเลยอ่ะ ใกล้ถึงด่านสุดท้ายหรือยัง
นี่
นี่เหรอ
ว่า
อุ้ย
เอาอีกแหละ
เอ้า แต่ทีนี้มันทำให้เร็วใช่ไหมเมื่อกี้เกือบไปแล้วเราเกาะเสาไว้
เกลือ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อะไร เกลือ
อุ้ย สีแดงเดินไม่ได้นะครับน่าจะเบี้ยวแน่นอน
ไม้แบบนี้แหละที่ลูกชอบ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนอุ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เพื่อนมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อนี่นะ อ่ะ ตอนนี้น้องมิงหมิงก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับทุกคน มาดูกันว่าน้องมิงหมิงจะผ่านไหม ตอนนี้น้องมิงหมิง ลุ้นมากเลยนะครับทุกคน
เออ
แต่ว่ามันก็เร็วมากจริงๆดูสิ เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เดียวนิดเดียวหมิงเรียบร้อยครับ ครับเพื่อนๆยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อยากรู้ว่าน้องมิงหมิงอ่ะนัดหน้าจะขอแก้ตัวใหม่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าในด่านของ อะไรนะ สะดวกซักในด่านของร้านสะดวกซักมหาโหดเกม เพื่อนๆกดติดตามช่อง
อาหมิงหมิงทีวี
อามิหมิง ทีวีสวัสดีครับ
จ้ะบ๊ายบายบ๊ายบาย